เป็นไงเต้ย
แต่มีปัญหาจะโทรไปหาพ่อมึงโทรมาหาประตูพี่ว่างที
<laughs> เป็นไง เป็นไง ด็อกเตอร์เต้ยมึงเห็นพ่อมึงไหมแดดก็ข้าวก็กินไม่อิ่ม รถปูนก็วิ่งมา อันกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ได้เคี้ยวเลยรูดรวงเลยวันนี้น่ะ ผักก็ไม่ได้เคี้ยว
ขาดแค่เรื่องเงินโทรมาหาประตูเลย
น่ะ
ห้ามโทรมาหาพ่อเด็ดขาด
พ่อหาเงินยาก หรือว่าเข้าใจว่าพ่อเอาเงินไปให้กิ๊กใช่ไหมเลยพากันถลุงหนักเลยช่วงนี้นะ เลยพากัน เลยพากันขูดขูดรีดหนักเลยใช่ไหม <laughs> จริงหรือเปล่าพ่อมัน ได้เงินมาไปให้แบ่งกิ๊กกิ๊กหรือเปล่า
บ่เคยแบ่งไผ
บ่เคยแบ่งไผใส่ผู้เดียวกับบ่พ่อใส่
ผู้เดียวก็ยังบ่พอใส่อยู่
เท่าเราเป็นแนวอื่น
ที่ลูกที่เมียอะไรใส่หลายกว่ากิ๊ก
แต่ว่าเวียกหลายชิบหายบ่
กิ๊กก็น่าสงสารมาก
อืม <laughs> เออย่าวเข้าไป <laughs> อืม เดี๋ยวนี่ทำเร่งทำนี่ก็กะว่าจะเปิดเบิกโอทีไปเที่ยวงานลอยกระทงนะเนี่ยดูท่าทางนี่
ใครสิปล่อยให้ลูกให้เมียอดอยากลำบากนะโอ้ไป
พูดดี
ไปเป็นบ้าปานนั้น
เออน่ะสาธุเอาดิ
นี่บางปอน
ปุ่น วังปอนไปรับทางใต้นะ
มองได้มันหินฟูหลายๆปวดผมเห็นปะ หินก็ยกเลย
เฮ็ดสโลปลงอยู่บ่มันว่า
ฮะ เออเดี๋ยวสิ ปัดขึ้นมาปัดขึ้นมาอย่าเสียไปถมมันนะเด้
อืมแยมไปถมมันล่อกิ่งเฮาเด้
ถมไอ้เผาล่อเฮา
เสร็จเด้ว่าติ
แย่หมอ งานเข้าตัวเด้สกัดออกให้เราเด้
อืม
เข้าใจบ่
ขวดขึ้นมาเรื่อยๆเออให้มันมุมลง
เออ คนว่าให้มันหนุ่มลง
เผาล่อล่ะสำคัญ มันบ่เลื่อนบ่ไหลก็เอิ้นโต
โอ้
ยุ่งยาก
นี่เลยจ้ะ
มองหันมันโนน อืม
เอาคน
อืม
มาทำดีดีกว่า บอกเดี๋ยว
พอดีเป๊ะเป๊ะ เป๊ะซะไม่มี
พูดว่าสีเดือ
ไม่เหลือเลย
ว่าสีเดือ ประเทศอันนั้นอันนี้อ่านนี่แหละ
อ่านหมองเทหมองหันหมองนี้
ขันว่าเหลือขันสมมติว่าเหลือ เดี๋ยวผู้นี้เลยแย่มองบริเสียเงินเปล่าเลยเนาะ
อืม
ใช้ทุกเม็ด
ใช้ทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์บ่ วันนี้ก็ save เงินไปได้สองร้อยห้าสิบแล้วช่างเตี้ยสองคิวครึ่ง เก่งมาก ได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีเลย
สองร้อยห้าสิบ
อืม
บ้า
หลายกว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่วะติ
ดูว่าสั่งสามคิวเดสันใช่หมอคิวละพันแปด เก้าร้อยเลย <laughs> ฮะเก้าร้อยเหรอยายหมอ ไปว่าสั่งเที่ยสามคิวมาเลย ร้านสีธรรมเริ่มต้นที่สามคิวดิจ้า
อ๋อ
เออเออ
เขาไม่มานะวะติ
เขาไม่มานะ
ถ้าสองครึ่งนี่
เออ
อ๋อ รับชาบ รับชาบ
อืม จะได้กำไรเก้าร้อยเหรอวันนี้นะ สาม เทีย
save save วะ
สามเทียนกินรีบแบบเก้าร้อย
อืม นึกว่าส่วนต่างแค่หนึ่งเก้าห้าศูนย์กับหนึ่งแปด
หนึ่งแปดครึ่งอีกครึ่งคิวเดี๋ยวป่านนะคือว่า คือว่าสั่งอีกแล้วไง แม่บรอยจะมอง
อืม
บางบอลเอาไปเห็นตะวันมาพี่ ขึ้นมาผมแก้ผิด
มันกำลังสู่กับมักขี้เห็นอยู่หัน <laughs> หมอย่านได้สกัดออก
เออสกัดแน่นอนได้ฟังบอลในงานเขา
แน่นอน ไหวมันถูก
บ่ไปยังเอาไว้ให้ก่อนลูก
เดี๋ยวไปก่อนมาขึ้นมาพี่
มันมันหมาดมันมังเขาจังไปเคี่ยวออกไปส่วนออกนะ
ขึ้นมาพี่แบบนี้
เอาพี่
เอาคนน่ะ ขึ้นมา
มันมันหมาดมันมังเขาจัง
ทำงานดีๆเถอะ
อืม เรียนวิซ่านี่แหละประตูเรียนวิซ่านี่เลย
มาปาดหน้าปูนเร็ว
อ๋อแม่นรถใส่รถเขาเด้อ
ยังล่ะ ดูแลกันได้ดูแลกันเด้
มาปาดหน้าปูน อืมนั่นแหละมองงานโฮมโฮม
เอา บักเจ้า
เป็นยี่ย่านเราละ
โอ้ รอแล้ว กดลงอย่าให้กดปลายนั่นกดแบบนี้ลูก
กดเบิดเป
กดให้มันสม่ำเสมอจะหูจักเอาแต่ปลายกดยอกลงมันหูจักซ้ำนั่น
อืม
เห็นปะ นวดไปกดให้มันลง เขาก็จำเขามาเลยเขาก็ได้เขาบนแม่นสร้างปูนเลย
เขาเป็นสร้างใหม่ป่ะ เขาเป็นทุกสร้าง
จำเขามาถูกสร้าง
ครูพักรักจำหมดแล้ววะติ
จำเขามาทุกอย่าง บ่มีแนวคิดบ่ได้คิดอย่างยักอย่างนะเรื่องพวกนี้ก็คือว่าจำเขามา
<laughs>
บางบอลเขาไปบวชในหันลูกย่างเขามานี่ จัดการมองนี่จัดการมองย่างเขามาเลยจัดการเลยลงไปเออเออ เป็นไปได้มีไม้ไปบวชแห่งครับ เออ
ถอยหลังบ่เนี่ย
ปวด ปวดต้นขึ้นมาปวดต้นขึ้นมาเออถอยมา โมแมนเดินหน้าไปแบบทั้งหลังกดไล่กระซากอยู่โมแมน เมื่อกี้นี่เห็นอยู่บ่เข้าใจแล้วบ่วันนี้
ลืมข่าว
ลืมข้าวลบ ลบหลักฐานเนาะ
คนดูก็ง่วงเหงาหาวนอนแล้ว คนดูก็ง่วงเหงาหาวนอนแล้ว
ฮะ